ไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ วันนี้เรามาดูแลสุขภาพกันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนไทยหลาย ๆ คนก็ตระหนักถึงสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น หันมาดูแลตัวเองกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ห่วงใยในเรื่องของการกินมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะหนึ่งทางเลือกเลยนะคะนั่นก็คือการหันไปทานอาหารสุขภาพนั่นเอง เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าอาหารคลีนปัจจุบันนี้ไม่แปลกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าอาหารคลีนที่เราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีมากๆ เพราะว่ารสชาติอร่อย อันนี้เนี่ยคือสำคัญมากๆเลยจริงๆค่ะ วันนี้เหมือนยกมาแบบทั้งฟาร์มเลยทีเดียว ต้องติดตามคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Pure Light by Pure Organic Farm นะคะ โดยคุณกันทรบุญรอดหรือว่าคุณโบตอนนี้อยู่กับเราแล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโบครับผม
ค่ะสวัสดีค่
มาแล้ว
ผมรอเวลานี้
ะ
ค่ะ
มานานแล้วครับ
ค่ะ <chuckles>
ผมนี่สายคลีนเลยนะฮะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่อาหารคลีนนี่โหผมผมติดตามมาตลอด
จริงเหรอ
ค่ะ
ติดตามตลอดหวังว่าวันนี้ได้เจอตัวจริงเรื่องอาหารคลีน
เออ คือเดี๋ยวนะติดตามมาตลอดแต่ไม่
อืม
ไม่ไม่เคยกิน
เคยกิน
<laughs> ก็คือติดตามเห็นเขาไอ้ยคนนี้ขายคนนั้นขายเออมันเป็นยังไงนะเออเห็นบางบางส่วนมากเห็นว่าราคาก็สูงอะไรอย่างเงี้ยติดตามหลาย่แบบเดี๋ยววันเนี้ยคุณโบจะมาให้คำตอบที่ผมเฝ้ารอจนถึงวันนี้แล้ว
เออเออเออ ค่ะ ใช เนาะ ขอคำถามแรกก่อนเลย
ค่ะ
ครับผม
อาหารคลีนคืออะไรก่อน
อ่า
บางคนเข้าใจว่าคือการกินให้หมดจาน
สะอาด อ๋ออ๋อ
อ๋อค่ะ
กินกินมาจ้า
<laughs> คลีนจานไง
อ๋อคลีนเลยนะ
เออจริงๆแล้ว
ค่ะ
เออเออเออ
คืออะไรคะคุณโบคะ
ค่ะอาหารคลีนนะคะ ก็คืออาหารสุขภาพ
อือหือ
ก็คืออาหารที่ปรุงมาจากวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ไม่มี ไม่มีน้ำมันแคลต่ำ
อ่า
ค่ะ แล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัย
อาหารที่สะอาดมีประโยชน์
ค่ะ
ครับ
ไม่อ้วนแคลอรี่ต่ำดี่ต่อสุขภาพเหล่านี้เนี่ยก็คืออาหารคลีน
ค่ะ ใช ค่ะ
ทำไมมันดู
นั่นเอง
ค่ะ
ห่างไกลจากชีวิตผมเหลือเกิน
<laughs> ชีวิตดู dirty มากใช่ไหมพี่พี่เอ
<laughs> เอาผมขอถามเลยว่าเออมันเริ่มต้นมาจากอะไรฮะไอ้เพียวไลท์อาหารคลีนเนี่ยเรา
ค่ะ
อืมค่ะ
ทำไมเริ่มต้นทำอันนี้กัน
ก็ คือแต่เดิมอะค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะทำงานแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ตอนเย็นก็ โอ้โฮ เหนื่อยมาก กลับบ้านหาอะไรทานได้ก็ทานเลยค่ะ
อืม ค่ะ เอาง่ายๆอ
ครับ
ค่ะ แบบง่าย ๆเร็ว
ืม
ๆ
ครับ
ค่ะ
รีบ อะไร อย่างเงี้ยค่ะ จน จนมีน้องตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มแบบว่า
อืม
เฮ้ย
อืม
เราต้องมาดูแลสุขภาพแล้วอยากให้ลูกแบบแข็งแรงตั้งแต่อยู่ในท้อง
ใช่ๆแข็งแรง
ได้
ค่ะ
ได้สารอาหารครบถ้วน
อ
ก็เลืยอ่า
ม
เริ่ม เริ่มทำอาหารเองค่ะ
อ
ครับ
ก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
า
ก็ไปดูใน
ค่ะ
shelf
ค่ะ
ก็เจอผัก
อืม
ผัก โอ้โฮ มีหลากหลายมาตรฐานมาก
อืม
มีผักไฮโดรโปนิก
เออ
ผักไฮจีนิก
ครับ
เออ
ผักอนามัย
อืม อื้อฮือ
เออ
ผักปลอดภัย
อะไรก็
อา
เราก็งงค่ะว่าแบบเอ้ยอะไรอะก็เลยหยิบเลือกมาตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร
ไม่รู้เยอะแยะ งงเนาะ ก็เลยเอาผักที่มีสารพิษมา
<chuckles> ค่ะก็เลือกเลือกมา
<chuckles> อ๋อหยอกหยอกหยอก
เออ
อ่ะก็หยิบมาแบบไม่ได้คิดอะไรจนแบบถึงจุดเปลี่ยนจริงๆ
<chuckles> ค่ะ อา อือฮึ
คือคุณแม่ของสามี
อืม
เขาป่วยป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ โอ
โอ้
ค่ะทั้งทั้ง
้
ครับ
ที่เขาก็ทานผักทานอะไรเยอะ
อื
เราก็เลยมาคุยกันในครอบครัวค่ะ
ม
แบบเริ่มตระหนักแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคืออาหารนะ
ค่ะ
แล้วไปดูที่ผักไปศึกษาจริงๆอ่ะ
อืม ๆ อืม
ผักที่ดีที่สุดก็คือผักออร์แกนิก
อ
ครับ
อ่าแล้วเราก็เลยเริ่มเริ่มคิดที่ว่าเราจะทำฟาร์มออร์แกนิกเป็นของตัวเองเพื่อเพื่อรับประทานกันเองในครอบครัว
า ค่ะ อืม อืม
ก็พอดีเรามีที่ดินอยู่ก็เลยไปพัฒนาปรับปรุง
ๆค่ะ โอ
อืม
พื้น้ ที่ จนได้รับการรับรองออร์แกนิก ซึ่งตอนนี้เราได้สามมาตรฐานแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มี ยู เอส ดี เอ
อื
ครับ
ม
ไอ โฟม
ครับ
แล้วก็ Organic Thailand ค่ะซึ่ง
อ
ค่ะ
สามารถส่งออกได้เลยค่ะ
ืม
โอ้ เหรอ
โอ้โฮนี่นี่นะครับ
ก็อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ฟาร์มเรา
ที่ที่
ที่ไหนอะคะ
นะคะ
ฟาร์ม
อยู่ที่ไหนเอ่ย?
ฟาร์มอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราเนาะ
แปดริ้วนะครับ โอ้ใกล้
ใช่ค่ะแปดริ้วไม่ไกลเลย
ๆด้วย
ต้องมีพื้นที่กี่ไร่คะ
ค่ะ
ถึงแบบสามารถทำฟาร์มออร์แกนิกได้
โอ้จริงๆก็ ไม่ต้องใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องใหญ่แต่ของเรามีพื้นที่เพียงแค่สิบห้าไร่ แ
โอ
ไม่ต้องใหญ่
ต่ว่า
้ เรียกว่าเพียงเหรอคะ
ไม่ต้องใหญ่
คือ
<laughs>
คือถึงมี สิบห้า ไร่นะคะ แต่ว่าเรามีพื้นที่ปลูกแค่นิดเดียว
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเรา จัดทำเป็นแบบเป็น
อ๋อ
boundary ค่ะ ตามมาตรฐาน
อือฮ
boundary ก็คือมีต้นไม้ปลูก
อืม
ค่ะ
ต้นไม้ถึง สามชั้น
อ
ครับ
แล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบที่เพื่อ
า โอ้โฮ
เพื่อที่จะกันสารเคมีจากภายนอก
ค่ะ
รวมถึงน้ำที่ใช้ค่ะ
อืม
เราใช้น้ำเราไม่สามารถใช้น้ำตามคูคลองทั่วไปได้
ครับ
เพราะว่า
อ
อืม
ตามน้ำตามคูคลองเนี่ยค่ะ
ืม
มันก็จะมีพวกสาร
สารเคมีปนเปื้อนอะไรอย่างงี้เนาะโอ้โฮ
ใช่ปนเปื้อนมาเราถึง ต้องขุดบ่อบาดาลค่ะ ลึกลงไป
ค่ะ
ถึงร้อยเมตรจนถึงชั้นหิน เพื่อให้ได้น้ำแร่ที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาลดผักของเราค่ะ
อา โอ้โฮ สุดยอดผักมันกิน
โอ้โฮ
ซึ่งกว่าจะได้นี่แบบโอ้โห
น้ำดีกว่าเราอีกอะ <chuckles>
ก็คือ เราก็เลยมั่นใจว่าเราปลอดภัยตั้งแต่ต้นต้นตอเลย
ค่ะ อืม
รวมไปถึงการเราทำปุ๋ยเอง
ค่ะ
อื้อ
โอ้โฮ
ปุ๋ยของเราก็คือหมักใช้เวลาถึงหกเดือนค่ะ
ฮือ โอ้โฮ
ค่ะ
หมักจากมูลมูลวัว
ครับมูลวัวครับ
มูลมูลวัวซึ่งเราใช้วัวในฟาร์มนะคะ
อือฮึ
ครับ
เราต้องเลี้ยงวัวด้วยเพื่อเอามูลมันมา
เลี้ยงวัวด้วย
โอ้โฮ
มาหมักปุ๋ย
โอ
และ
ค่ะ
้
คือใช้เวลานานถึงหกเดือนเพื่อที่ว่าตัวจุลินทรีย์ที่ที่ไม่ดีอะค่ะมันจะได้สลาย
ค่ะ อา
สลายไปหมด
นั่น
โอ้โ
อันนั้นก็เลยเป็นแบบ
นี่
ฮ
ที่มาว่า เอ้ย เราเรามีฟาร์มแล้วนะ เราก็
อืม
อยากจะมีแบบเสิร์ฟอาหารดีๆ ให้ให้คนอื่นได้ทานด้วย
ค่ะ ดีมาก
ครับ
ๆเลย
ก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นของ Pure Life อะค่ะ
ค่ะ
ให้คนอื่นทานเหมือนเราที่เรา
ใช่ค่ะ
เออ
ทานนะครับ
นะ ต้องถามเกี่ยวกับการคัดเลือกน้อง ๆ ก่อน พวกผักทั้งหลายเนี่ย การปลูกออร์แกนิกเนี่ยมันยากง่ายขนาดไหน
อ๋อ
แล้วเรามีเกณฑ์ในการเลือกผัก
อืม
คัดผักยังไงคะ ที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา
อ้อครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์นี่ก็คือต้อง
ครับ
อืม
เป็นเมล็ดที่ปลอดสารปลอด จี เอ็ม โอ
ค่ะ
แล้วก็แบบ
อืม
อ่า มีการแบบทำดินเตรียมดินด้วยปุ๋ยแล้วก็วัตถุดิบในฟาร์มของ
อืม ค่ะ
ครับ
เรา รวมถึง เอ่อ มีจุลินทรีย์มีอะไรที่ในช่วยให้เขาแบบโตเติบโตได้อะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องเริ่มทำแบบทำโรงเรือนเพื่อกัน
อื ม
กันฝนที่พอ
ค่ะ
พอหน้าฝนนะคะ มันจะปลูกได้น้อยมาก
ครับ
อ๋อ เหรอคะ
เพราะว่า ตัวเม็ดฝนนะคะ ก็จะทำให้ผักช้ำ
อ
เพราะเราปลูกบนดินนะคะ
ืม
ก็เลยต้องเริ่มมี
ค่ะ
อ๋อ
โรงเรือน อันนี้ อันนี้คือโรงคัดแยกนะคะ ในภาพก็คือหลังจากที่เราเก็บวัตถุดิบในตอนเช้ามืดของทุกวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
วัตถุดิบก็จะถูกมาอยู่ที่ในโรง
อา
ล้างคัดตัดแต่งอะค่ะ ซึ่งได้มาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ็ม พีพนักงาน
อื้อฮื
อืม
ของเราก็คือมีการแต่งตัวให้เรียบร้อยล้างมือ
อ อืม
แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปใน
ค่ะ
โรงคัด โรงล้าง
ปลอดเชื้อจริง ๆเนาะ
ค่ะปลอดเชื้อจริงๆ
อ
ใช้เวลาเซตนานไหมคืรับแบบตั้งตั้งแต่ไปที่พื้นที่เปล่าๆแล้วกว่าจะเซตสร้าง
ม ออกมาเป็นขนาดนี้เนี่ย
ใช้เวลาถึง สี่ ปีค่ะ กว่าจะได้
โอ้โฮ
สี่ปี
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้อ๋อมันต้องค่อยๆเริ่มแต่ทีละ
ขนาดนี้
คือมัน
นิดทีละหน่อย
มันต้องได้แบบมาตรฐานแต่ละมาตรฐานมัน
อา
มันมีข้อกำหนดเยอะมากค่ะเป็น
<coughs> อ๋อพออันนี้
ค่ะ
เล่มๆเลย
อันนี้ได้แล้วก็ต้องอับมาเพิ่มอันนี้ค่อยๆค่อยๆไป
ใช่ค่ะ มันจะต้องพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนแบบ
อืม
เรายืนยันได้เลยว่าทุกอย่างปลอดภัยจริงๆ
อือฮึ
โ
ค่ะ
ค่ะ
ห
อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของ Pure Life นะคะ ก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นฟาร์มผักก่อน
ค่ะ
นะ ผักมีกี่ชนิดเนี่ย
โอ้ ก็หลักๆก็จะเป็นผักสลัดค่ะ
ปัจจุบันนี้
แล้วก็ผักไทยก็จะมีเยอะมากค่ะหลาย
ค่ะ อือฮึ
หลายชนิดตามฤดูกาล เช่น
ค่ะ
ผักบุ้ง ผัก เอ่อ มีพวกสมุนไพรทั้งหลายมี
ก็มี
มีผักที่สำหรับทานสดก็พวกถั่วฝักยาว
อ๋อ
แตงกวา
อื้อ
เพราะว่า
อ๋อ
ฮือ
เราผักทานสดเราก็ไม่อยากไปเลือกข้างนอกเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่ามัน
ครับ มีสารอะไรไหมครับ
จะดีแค่ไหนมีสารอะไรบ้างเราก็เออ
อืม
อ่ะ เน้นมาปลูกที่ผัก
อืม
ค่ะ
ทานสด
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้เป็นใบอะไรเอ่ย?
เป็นใบ เซอร์ นะคะ เป็นใบรับรอง อันนี้เป็นตัวของ ไอโฟม นะคะ เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
เอ่อ ของยุโรปนะคะ
โอ
อื
ค่ะก็คือ
้
ม
สามารถส่งออกได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากการมีฟาร์มผัก ปลูกผักสามารถส่งออกได้นะคะ
ครับ
แล้วมันมีการต่อยอดธุรกิจยังไงออกมา ให้มันมาเป็นอะไรแบบผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย
อ๋อก็ค่ะ พอ พอเรามีวัตถุดิบที่ดีใช่ไหมคะ เราก็มา
ค่ะ
มาเปิดร้านอาหารเป็นแบบ
อือฮึ
ร้าน Pure Life ที่ Delivery สามารถแบบ Delivery ตัว เอ่อ อาหารน่ะไปถึงบ้าน
ค่ะ อื
อืม
ทุกท่านได้
ม
ค่ะก็
แล้ว
ค่ะ
ฮะแล้วกลุ่มเป้าหมายของ Pure Life นี่ target group นี่เป็นกลุ่มไหนครับ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะ Target Group เรา เราอยากให้ทุกคนน่ะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตัวอย่า อย่าไปคิดนะคะว่า เฮ้ย อาหาร อาหารคลีนเนี่ยมันจะต้องจืดชืดไม่อร่อย
ใช่
อ่า
อ๋อ
ค่ะเพราะ
ผมคิดอย่างนั้นมาตลอดเลย
ค่ะ
<chuckles>
ครับ
คือด้วยเนี่ยค่ะ ของเราก็คือพยายามปรับปรุงพัฒนา
ค่ะ
ให้รสชาติมันแบบ ทุกคนถูกปากคนไทย
ครับ
ค่ะมีแบ
อืม
<clears throat>
บความเผ็ดร้อนอะไรก็คือเผ็ดมาจาก เอ่อ ตัวพริก
อืม
หรือว่าความเปรี้ยวก็มาจากมะนาวสดๆรวมถึง
ก็คือเป็นพืชสมุนไพรหมดเลยอืม
ใช่ค่ะ รวมถึงสมุนไพรภายในฟาร์ม แล้วก็มาจัดอัดแน่นให้เต็มอยู่ในทุก
ค่ะ
ๆ กล่อง
อา
ก็เลยรับรองได้ว่าจะทานได้เรื่อย ๆ ไม่เบื่อค่ะ
อืมสามารถทำออกมาได้หลายเมนูด้วย
รวมถึง ใช่ค่ะ รวมถึงเมนูที่หลากหลาย ตอนนี้เราก็มีมากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ เมนูแล้วค่ะ
เยอะมากเลยนะ <chuckles> ห้าสิบ
ค่ะ
เมนูเลย แต่ว่าต้องบอกว่าของคุณโบไม่ได้ทำเป็นหน้าร้าน จะเป็นดิลิเวอรีอย่างเดียว
ก็หน้าร้านก็มีค่ะ
หน้าร้านก็มี สามารถไปนั่งทานได้เลย
ใช่ค่ะ สามารถไปนั่งทานได้ค่ะแต่ก็
โอ้ เนี่ย ๆเริ่ม เริ่มซนแล้ว เริ่มซนอะ
อย่างเดียวที่จะเปลี่ยนความเชื่อได้ว่าอาหารอาหารคลีนว่ามันจะจืดชืดก็คือการได้ได้ลอง
ต้องชิมใช่ไหม? แต่ว่าก่อนอื่นให้แนะนำก่อนดีกว่าวันนี้มีเมนูอร่อย
เฮ้ยโอ้โห
ๆ อะไร
เฮ้ยเร็วแนะนำเร็วครับ
มาแนะนำบ้างคะคุณ
ค่ะ
อืม
โบ
ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเมนูยอดฮิตค่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำพริกอ่องอกไก่ไข่ต้ม
น้ำพริกอ่องอกไก่ไข่
อื
ค่ะ ก็จะ
ม
ต้ม
ใช้อกไก่นะคะ
โอ้โห
แบบเน้นเนื้อ ๆ
อืม
แล้วก็คัดสรรเนื้อที่มีคุณภาพไม่มีฮอร์โมนนะ
อืม
ฮะ
คะ แล้วก็รวมถึงไข่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไข่ออร์แกนิกจากที่ฟาร์มของเราเอง
ค่ะ อ
เฮ้ย
ค่ะ
า
โอ้
ก็คือปลอดภัยแบบ
ผักก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
ก็มาจากฟาร์มของเราหมด่
ใช
<clears throat> ฮะ
ค่ะค่ะ
เลย
ข้าวก็ อ่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทุกอย่างก็จะ
ราสเบอร์รี่อีก
เข้ากัน แล้วก็รสชาติก็กลมกล่อมค่ะ
ค่ะ อา
ปกติผมกินแต่เนื้อน่องด้วยเนื้ออกผมไม่กินด้วย
ตัวนี้จะไม่ไม่เผ็ดมาก อ๋อ
ต้องลองค่ะต้องลองค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะต้อง
ทานคลีนต้องเป็นเนื้ออกค่ะ
อะไรจะต้องเปลี่ยนไปให้ ในทางที่ดีอ่ะครับ
ค่ะ
อาเมนูไหนอีกคะคุณ
ผมต่อมาครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ
โบ
<coughs>
เมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกัน
อะไรฮะ
อืม
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ข้าว เอ่อ ข้าวเนื้อ
เฮ้ย
ข้าวเนื้อย่างจิ้มแจ่วค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ๊ยน่ากินจังเลยอะเป็นคนกินเนื้อพอดีเลยอะ
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
กินคลีนมาดีเลยวันนี้
<laughs>
<chuckles> ค่ะ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อ
เออ
Rib Eye ค่ะ
อ
โอ
แล้วก็แบบ
้ย
า
คัดมาแบบเน้นๆมี
โอ้ย
อืม
การหมักด้วยนมสด
โอ้
นมสดจากฟาร์มออร์แกนิกของเรา
โอ้
โอ้โ
โอ้โ
หมักให้
ห
ฮ
แม่เจ้าตายแล้ว
ให้เนื้อ ค่ะ เนื้อก็จะนุ่มแบบไม่เหนียวค่ะ
ค่ะ อ
ครับผม
ก็
า
แล้วก็มีเครื่องเทศ มีแบบออริกาโน มีอะไรโรยให้
อื
ให้หอม
ม
ๆ รวมไปถึงน้ำจิ้มแจ่วสุด
ค่ะ
สุดเด็ดค่ะ ก็จะมี
สูตรเด็ดด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีความเผ็ด ความเปรี้ยวของ
ครับ
ของไอ้ตัวสมุนไพรของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไหน ๆ ๆ มีเมนูไหนอีก
นะฮะ
อา อันนี้ส่วนอันนี้นะคะก็จะ
ทางนี้ครับ
ค่ะ
เป็น เอ่อ ข้าวชะอมชุบ
ชะอมชะอมครับ
ค่ะชะอมชุบไข่ค่ะ
ผมชุบ
ค่ะ
แล้วก็
ไข่ข้าว
มี
ไรซ์เบอร์รี่ป่ะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ่า
แล้วก็จะมีตัวน้ำพริกปลาทูด้วย
อื
น้ำพริกปลาทูด้วย
อ่าแอบหลบอยู่นิด
ม
อ๋อ
หนึ่งค่ะ ก็พวกนี้ก็ อ่าวัตถุดิบก็มาจากที่ฟาร์มเลย
จะลองอันไหนดีวะเนี่ย ครับผม
ค่
ค่ะสด
และ
ะ
ๆ ใหม่ๆ
อันนี้แหละครับ
ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ ข้าวปลากะพงนึ่งมะนาวค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
ก็ได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ปลากะพงนึ่งมะนาวก็แบบมาสา
อ๋อ
โอ้โฮ
มารถจัด เป็นอาหารคลีนอย่างงี้ได้
เห็นมีเป็นนั่นสปาเกตตี้อะไรอะครับ
อันนี้สปาเกตตีซอสเนื้อค่ะ
เหรอ
อืม
ค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยอะ
เฮ้ย
ชื่อเมนูแต่ละอันมันดูแบบอาหารคลีนจริงเหรอ
มัน มันไม่คลีนเนี่ยมันไม่
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะ
คลีนมันไม่จริงมันไม่อร่อย
เออแต่
เราเรา
มันไม่
ทุกอย่าง
คลีน
เชื่อ
คือ
ค่ะ
มันต้องกินเอาอันนั้นมาสิอันไหน
คลีนจริงๆ นะเอาอันไหนเอา
ลองชิมได้
ดี
ไหนให้เลือก ให้เลือก
ค่ะ
เอาอันไหน
เลือกได้เหรอ
อะ เลือก เลือกเลือกจะชิมอันไหน
เลือกให้ผมอันหนึ่ง
อา งั้นเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ ทานเนื้อได้ใช่
ทาน
ทานทุกอย่าง
ไหมคะ
ได้
เลยครับ
โอเค
ค่ะทานได้ทุกอย่าง
ค่ะ
กล่องเกิ่งพลาสตงพลาสติกกินได้หมด
<chuckles> บ้าไม่ใช่เต่า
<chuckles> ค่ะ
อ่ะต้องถามพี่โบก่อน
อ่ะ
แต่ละเมนูอันนี้คือมีแม่ครัวหรือว่าลงมือทำเองเลยคะ
ก็ทุกอย่างสูตรก็จะมาจากของเราเองค่ะ เพราะว่าแต่เดิมอะค่ะ ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ที่ว่าเริ่มทำ
อืม
หัดทำอาหารเอง
อ่า
ก็เลยมาลอง ลองสูตร ก็กว่าจะได้นี่ก็
ค่ะ
ก็
ก็
หลาย
นะคะ
แบบว่าเสียไปหลายอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าทำเองเลยดูแลแบบทุกขั้นตอนด้วยฝีมือตัวเองจริง
ใช่ค่ะทำเอง ใช่ค่ะ ก็เป็นสูตรของทางร้านเรา ก็มีการพัฒนาปรับปรุงสูตรมาเรื่อย
ๆอืม
ๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่มีหน้าร้านใช่ไหมฮะทำเดลิเวอรี่
มีมีมีไปนั่งทาน
มีหน้าร้านค่ะ
มีหน้าร้านด้วยฮะอยู่ไหนฮะ
ได้
อยู่รามอินทรากิโลแปดค่ะ
เออ
อ๋อ
ต้องถามพี่โบว่าแบบอย่างจานที่พี่เอกินได้แคลอรี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเมนูนี้นะคะ แคลอรีประมาณ สามร้อยสามสิบ แคลอรีค่ะ
โอ้ยอัดแน่นขนาดนี้สามร้อยสามสิบแคลอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถกินได้ประมาณสามจานเลยนะพี่
<chuckles>
ตั้งใจกินเกินไปไปพักก่อนไหมอะ
เนื้อนุ่มมาก
<laughs> เนื้อนุ่มมากเป็นยังไงดีไหมจืดมาจืดมา เพราะว่าหลายๆคนมีภาพว่าอาหารคลีนต้องจืด
คนพวกนั้นน่ะไม่ฉลาด
อะไรนะไม่อะไรนะ
ไม่ฉลาด
อ๋อ
มันต้องอย่างนี้ต้องแบบทันสมัยต้องรู้สึกเปิดกว้าง
ต้องเปิดใจก่อนอันดับแรกต้องลองเปิดใจลองทานอาหารคลีนดู
อืม อย่าไปคิดอย่างนั้น
เนาะ
อาหารคลีนของ Pure Life นี่อร่อยมากนะครับนี่เป็นกล่องแรกที่ผมกิน
อร่อยใช่ไหม
รสชาติเหมือนแบบเนื้อก็นุ่มมากรสชาติเหมือนเหมือนอาหารปกติทั่วไปเลยครับ
เออ เออ
ค่ะเพราะว่า
อืม
เราคลีนที่ตัว ตัวเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงทุกอย่างเราใช้เครื่องปรุงที่
อือหือ
Low Low Sodium
อ
อื
Low
ื
ม
Sodium แล้วก็เราไม่มีการ
ม
เอ่อ เรา น้ำ ถ้าน้ำมันเนี่ยค่ะ เราใช้เฉพาะที่จำเป็น
ค่ะ อ่า
ก็จะมีใช้น้ำมันมะกอกกับน้ำมันรำข้าวเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็อันไหนที่จะเป็นเมนูผัด ก็จะใช้แบบผัดกับน้ำ
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ม อืมอืมื
ม
แต่ว่าที่
อืม
ที่มันมีรสชาติ ก็คือรสชาติด้วยจากตัวสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็จาก
อ่า
ครับ
ตัววัตถุดิบ เช่น มะนาว พริก อะไรเท่านั้น
อ่ะเนี่ยแหละมันพิเศษตรงนี้แหละไม่ใช่มาแบบจืดๆทานไม่ลงนะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
อันนี้คือแบบดีเลย
ค่ะ
บอกเลยว่าต่อไปผมจะเป็นสายคลีน
เออ แต่ต้องคลีนร้านนี้ด้วยนะ คลีนร้านอื่นไม่รับประกันนะพี่
ก็ต้องร้านนี้ก่อนนะเพราะร้านอื่นไปกินไม่รู้เป็นยังไง
<laughs> อ่ะ
เริ่มกินจากร้านนี้แล้วมันอร่อย
<chuckles> ค่ะ
ต้องถามเลยเรื่องของราคา เพราะว่าแต่ละกล่องอัดแน่นจริงๆ ด้วยคุณภาพและรสชาตินะคะ
ครับ
แพงไหม
อ่า
เพราะว่าเราก็ยังมีภาพจำอาหารคลีนต้องจืดและแพง
โอ้ใช่ลืมเรื่องนี้ไปเลยพี่ต้องบอกราคาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ถ้าแพงเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจไม่ได้นะอยากรู้ก่อน
<laughs> จะได้เปลี่ยนใจ เออ
ยังไงบ้างครับ
ก็ภาพจำ ภาพจำคนก็จะคิดว่าอาหารคลีนเนี่ย โอ้โฮ ต้องแพงแน่เลย เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ผักออร์แกนิกไข่ออร์แกนิก
ใช่
วัตถุดิบดี
ใช่
ๆ ทั้งนั้นเลยกว่าจะมาเป็นอาหารคลีน
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราเนี่ยค่ะ เรา อ่า จับราคาให้ทุกคนจับต้องได้ เริ่มที่
อืม
หกสิบเก้า บาท
ต่อกล่องอะนะโ
ใช่ค่ะเริ่มที่
หก
หกสิบเก้า
อ้
บาท
หกสิบเก้าบาท
ค่ะ เพราะว่าเหตุ เหตุที่เราทำอย่างงี้ได้ เพราะว่าตัววัตถุดิบอะค่ะมาจากฟาร์มของเรา
อ่ะ ของเรา
อ๋
เอง
เอง
ทำให้เราสามารถควบคุม
อ
อ
คุณภาพ แล้วก็ควบืคุม
ม
ต้นทุนได้เราก็
อืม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 
อืม
เลยจัดให้เต็ม ๆ กล่องแบบนี้ได้ในราคาที่
ค่ะ
เข้าถึงได้กันทุกคนนะคะ
มีแบบเหมือนกับโปรโมชันไหมคะ อย่างเช่นแบบจะกินทุกวันน่ะ
อืม
อ๋อค่ะตอนนี้
แบบ แบบให้แบบมาส่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเอ่ย
ครับ
ได้ค่ะ
แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วมันต้องสั่งซื้อทางไหนอะไรไงแล้วโปรโมชั่นเป็นยังไงผมตื่นเต้นไปหมดแล้ว
<chuckles>
ยังไง
ค่ะสามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
at Pureorganicfarm
อา
หรือเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท เพียวออร์แกนิคฟาร์ม ดอทคอม
ค่ะ
นะคะ
อือฮึ
ครับผม
ค่ะก็สั่งซื้อมาทางนั้นได้เลยค่ะแล้วเรามีบริการ
อือฮึ
Delivery ส่งถึงที่
โอ
ซึ่งช่ว้งนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นคือ
หืม
เอ่อถ้าสมัครเป็นสมาชิกเป็น Pure Family Plus
ค่ะ
ค่ะก็จะจะได้ Gift Voucher หนึ่งร้อยบาททันทีเลยค่ะ
อืม
คือในในการสั่งรอบถัดไป
ค่ะ
ค่ะได้ Gift Voucher ส่วนเป็นส่วนลดเลยหนึ่งร้อยบาท
เสียค่าสมัครไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
โอ๊ย ตายแล้วก็สมัครสิ รออะไร เออ
ค่ะสมัครใน ไลน์แอดก็ได้ค่ะแค่ลงทะเบียนค่ะลงทะเบียนเบอร์โทรแล้วเราก็จะมีการเก็บคะแนนสะสมคะแนนแล้วก็มี
อื ม
ครับ
ส่วนลดให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีแบบจำกัดพื้นที่ในการส่งไหมคะ ใกล้ไกลอะไรยังไง
ก็จะช่วงตอนนี้ก็จะส่งในกรุงเทพและปริมณฑลรอบๆค่ะ
ได้อยู่เนาะปริมณฑลก็
ได้อยู่
ได้ค่ะ
ส่งได้อยู่
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วพูดถึงเรื่องของการส่งอะไรเงี้ย เรามีขนส่งอะไรยังไงอะคะพี่โบ
เพราะเราจะมีขนส่งของตัวเองค่ะ
อ
อื
มี Delivery
ืม
มของของที่เพียวออร์แกนิ
ค่ะ
อา
กเฮ้ย
ใช่ค่ะ
พูดปุ๊บมา
ตกใจหมด
มาเลยค่ะ
ปั๊บเลย
เฮ้ยมันมัน
สวัสดีค่ะ
มันเร็วอย่างนั้นเลยเหรอครับสวัสดีครับผม
เชิญค่ะ เชิญค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย
แค่บอกแค่ใจส่งก็มาแล้ว
ค่ะไปส่งถึงบ้านเลยค่ะ
ส่งถึงบ้านเคยไป
ครับ
ค่ะ
ส่งที่ไหนไกลสุดคะ
ไกลสุดตอนนี้เราไปส่งที่สมุทรสงครามครับ
ไกลอยู่นะ
ไปเองเลยใช่ไหมครับเราไปเองเลย
ค่ะ
สมุทรสงครามนะไกลอยู่เออเออเออนะคะนี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก
หนักหนักไหมคะ คิดดูว่าเดินไปจากรามอินทราไปสมุทรสงคราม พี่เดินแบกกระเป๋าเป้ไปอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
บ้าขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า เอาเอา
ก็จะ
ค่ะ
เอาครับ
บริการ Delivery ไปส่งตรงถึงที่เลย
แค่
ใช่ค่ะ
นะคะ
นี้เหรอฮะ
แค่นี้ล่ะ
มาส่งละส่งเสร็จก็ไปละ
ส่งเสร็จแล้วก็ไป
ส่งเสร็จแล้วก็กลับเลย
อ๋อโอเค
เออ
ค่ะ
โอเค
ถามถึงค่าส่งแพงไหมอะไรยังไง
โอ้เริ่มที่ศูนย์บาทเลยค่ะใน
เออเป็นไงบ้างครับ
อืมรัศมีใกล้เคียง
เอ่อสะ ค่ะรัศมีใกล้เคียงก็ฟรีส่งฟรีเลยค่ะแล้วก็
อ่า
อืม
จะมีเอ่อศูนย์ตั้งแต่ห้าสิบห้ากล่องค่ะส่งฟรีทั่วกรุงเทพค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่าผมสมัครแล้วนะครับเมื่อกี้ไลน์แอด
น่าสนใจ
สมัครเรียบร้อยแล้วยิงคิว
ได้วอเชอร์ร้อย
อาร์โค้ด
ค่ะโอเค
หนึ่ง
ใช่มาช่วยร้อยหนึ่งแล้ว
เลยค่ะ ค่ะ
นะครับผม
<laughs> อ่ะ ขอพูดถึงเรื่องของการเก็บละกัน บางคนก็อาจจะแบบเหมือนซื้อทีเดียวอยากจะแบบกินได้หลายๆวันอะไรแบบนี้มันสามารถเก็บได้นานไหมคะ
อ่า
ค่ะก็เอ่อตัวอาหารกับตัวผักสลัดนะคะแช่ในช่องธรรมดาช่องเย็นธรรมดาเก็บได้สามวัน
สามวันเลย
โอ
โอเค
ค่ะแต่ว่าอาหารเนี่ยค่ะสามารถแช่ในช่องฟรีซ
้
ฟรีซได้
ได้ ฟรีซนี่เก็บได้ถึงสิบวันเลยค่ะ
อ
เย้ อันนี้แหละตอืบโจทย์น่าสนใจ
ม
ค่ะ
มากๆเลยทีเดียว
แต่ก่อนฟรีซก็อย่าลืมเอาตัวเอาผักสลัดออกก่อนนะคะ
อ๋อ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 แยกๆกันหน่อยเนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องๆตั้งอยู่ตรงหน้าเด่นตระหง่านมากๆเลย มาอยู่ในขวดนะที่มีหลากหลายแบบหลากหลายสีสัน น้ำสลัดแวะๆหน่อยน้ำสลัดแต่ละแบบดียังไงอร่อยยังไง
มี มี น้ำ อ่ามีน้ำสัตว์แบบไหนบ้างครับ
อ่าเริ่มเริ่มที่ signature ของเรานะคะ
signature เลย
ตัวนี้จะเป็น Thousand Island ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
Thousand Island นะคะก็ เป็นน้ำสลัดที่เราพัฒนาสูตรขึ้นมาทั้งทั้งหมดเราพัฒนาสูตรกันเอง
อืม ค่ะ
ก็ตัวนี้จะใช้ไข่ออร์แกนิกของที่ฟาร์มเรา
อือหือ
อืม อีกแล้
แล้วก็มีตัวสมุนไพร
ว
เอ่อ ทำให้แบบมีรสชาติกลมกล่อมแบบไทยๆ
ค่
อือ
ค่ะ
ะ
หือ
ก็ทานง่ายแล้วก็ ก็แซ่บอยู่ค่ะ
<chuckles> แซ่บด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อือ
ค่ะ
อืม
หือมีตัวไหนอีกครับ
อะ
อ่า ตัวต่อไปนะคะ เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำสลัดครีมไขมันต่ำค่ะ
อืม
อืม
ก็คือจะใช้ อ่า นมไขมันต่ำใช้
อือฮึ
เอ่อ ไข่ออร์แกนิกของเราที่แบบ
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างจะเป็น เอ่อ low calorie หมด เลย
Low calorie หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อา
มีอีกไหมฮะ
อ่า ส่วน ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดวาซาบิสดค่ะ
นี่
เฮ้ยโอ้โหชอบ
อุ๊ย
ค่ะ ก็จะใช้วาซาบิสดๆเลยไม่ได้ ไม่ได้ใช้ผง
หืม
ไม่ได้ใช้หัวเชื้อ
ครับ
อื
ค่ะ มาผสมกับตัว
ม
apple cider จนได้เป็น
โอ้
ค่ะ นี่
น้ำสลัดที่เข้มข้น
ต้องบอกว่ามีหลายสูตร หลายแบบ หลายรสชาติมาก ๆ เลยนะคะ
โอ
ขวดเท่าไรเอ่ย?
้
ขวดละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
ร้อยยี่สิบ ซื้อติดบ้านเอาไว้เลยนะคะ ไปจิ้มกับสลัดได้แบบว่าเยอะแยะมากมาย แล้วถ้าเป็นคนขี้เบื่อก็ซื้อไปหลาย ๆ แบบ
และที่สำคัญน่ะ
สลับ ๆ กัน
แอบลองจิ้มน้ำสลัดกินไปแล้ว
อ้อ ลองอีกแล้วด้วยเหรอ
อ่าลองอันนี้ไป
ดีไหม?
Thousand Island เมื่อกี้ครับเอ๊ะมัน
เออ
ค่ะ
มีเป็นกระปุกเล็กอยู่ผมก็เลยจัดการโซโล่ซะเลย
เออ
อร่อยมากครับรสชาติกลมกล่อมแล้วเข้มข้นกำลังดีแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไป
<chuckles> อา นี่
นี่
โอ้โฮ ต้องบอกว่าครบถ้วนจริง ๆ คุณผู้ชมในเรื่องของความอร่อยนะคะ
ครับ
ยังไงใครอยากจะอร่อยแบบนี้ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี แล้วก็อย่าลืมนะคะสั่งกันได้เลย
ครับผม
PureorganicFarm ของเรานะคะ อะ ให้พี่โบพูดถึงการทานอาหารคลีนหรือว่าออร์แกนิกนิดหนึ่ง ชวน ๆ บางคนก็อย่างที่บอกว่าอาจจะยังมีภาพจำในเรื่องของอาหารคลีนแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำคะ?
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนหันมาดูแลรักษาสุขภาพนะคะ โดยเริ่ม เริ่มง่ายๆค่ะ เริ่มจากอาหารคลีนก็ได้ค่ะ เอ่อ อาหารคลีนที่มีรสชาติที่ไม่ได้ต่างจากอาหารธรรมดา แต่ว่าจะมีการควบคุมด้วยตัวแคลอรี่ แล้วก็ควบคุมด้วยวัตถุดิบที่ดีนะคะ ที่ ที่ใช้อะค่ะ ก็จะได้ทุกคนจะได้มีสุขภาพดี ไม่ต้องรอจนป่วย อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองก่อนที่จะ ที่จะป่วยจนแบบไม่สามารถ อ่า ทำอะไรได้แล้วค่ะ ไม่สามารถแก้ไข
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
เนาะดูแลสุขภาพกันตั้งแต่ตอนที่ยังสุขภาพแข็งแรงกันอยู่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ผมตัดสินใจแล้วผมจะกินของพี่ผมจะกินจริงๆนะเพราะผมไม่อยากแบบ
<chuckles> ทำไมคะ?
ค่ะ
ใช่ไหม?
ป่วยแล้วค่อยมาเปลี่ยนอาหารจะค่อยๆเปลี่ยนไปก่อนทีละนิดอะไรเงี้ยครับจะลองดู
เอออยากให้เขามาดูแลเราในทุกมื้ออาหารก็สามารถสั่งได้เลยเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
เพราะอาหารคลีนของ Pure Life มันไม่ใช่อาหารคลีนอย่างที่ผมคิดเลยมันอร่อยจริงๆ
<chuckles>
<chuckles> ค่ะ
ใช
ครับ
ขอ่บคุณค่ะ
นะคะ อา ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกกันด้วยนะคะ สาม รางวัลค่ะรางวัลละสอง
อืม
ขวดนะ สำหรับน้ำสลัดไปลองชิมความอร่อยกันได้เลยกติกาง่ายๆเลยนะคะ
ครับผม อ่า
แคปหน้าจอว่าคุณกำลังชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ แล้วก็เข้าไปที่เพจไทยไทยมาร์เก็ตนะคะแล้วก็หลังจากนั้นกดถูกใจเพจกันเอาไว้
ฮะ ตุ้งปิ้ง
แล้วก็ inbox เข้ามาค่ะพิมพ์คำว่า
ครับ
Pure Light นะคะ หรือว่าน้ำสลัดก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะตามด้วยชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อ่า
แล้วก็รอลุ้นเลยว่าคุณจะเป็นหนึ่งในสามผู้โชคดีหรือเปล่า วันนี้จัดสามรางวัล รางวัลละสองขวดค่ะ
อร่อยเด็ดดวงแน่นอนครับ
ใช่แล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ทิ้งท้ายกันเอาไว้นะคะพี่โบปล่อยหมัดเด็ดฝากร้านภายในหนึ่งนาที
มา อ่า
เอาให้ครบนะคะสรรพคุณเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ช่องทางในการติดต่อสื่อสาร
จุดเด่นอะไรก็ว่าไป
ราคาโปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมแชะแชะ
ได้หมดเลย พ
<laughs> ครับผม
ร้อมไหมคะ
ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมนะเดี๋ยวเราไปปล่อยหมัดเด็ดกันค่ะ
ครับผม ไปครับ
ค่ะ ค่ะ อยากให้ทุกคนหันมาดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะเจ็บป่วยนะคะ ในวันนี้ที่เราแข็งแรงอยู่ก็ขอให้มาเริ่มหันมาทานอาหาร หันมาใส่ใจสุขภาพออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ Pure Life นะคะ ขอเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะ สามารถ เอ่อ สั่งอาหารคลีนดีๆ ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพียวออร์แกนิกฟาร์ม ดอท คอม ค่ะ หรือ แอดไลน์นะคะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ at pureorganicfarm dot com เอ้ย at pureorganicfarm ค่ะ แล้วก็ เอ่อ นอกจากนั้นนะคะ ตอนนี้เรายังมีสิทธิพิเศษนะคะ สมัคร Pure Family Plus นะคะ จะได้ Gift Voucher หนึ่งร้อย บาท เมื่อมีการสั่งซื้อในครั้งต่อไปแค่ ห้าร้อย บาทเองค่ะ รับรองว่าคุ้มสุดๆค่ะ ขอให้ทุกคนใส่ใจในสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย
เย้
เอาล่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์ดีๆแบบนี้เดี๋ยวฝากช่องทางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม แปด เก้า นะคะ หรือว่าที่เพจ Facebook Pure Organic Farm นะคะ P U R E นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดนะคะ at Pure Organic Farm ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมไปสมัครเป็นสมาชิกกันเอาไว้นะ ได้ส่วนลดตั้ง หนึ่งร้อย บาทแน
ใช่แล้ววัน
่
ค่ะ
นี้ต้องขอบคุณคุณโบมากๆนะครับผมที่ทำให้ผมเปลี่ยนทัศนคติต่ออาหารคลีนเป็นอย่างดี
ค่ะ ขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
มากๆนะ
ค่ะ
ผม
คะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ผมครับ
มีสินค้าดีๆแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะ มาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ เรายินดีเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ ติดต่อมาค่ะกับช่วงไทยไทยมาร์เก็ตนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ไซน์ ไทยไทยมาร์เก็ต นะคะ หรือว่าที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ต ภาษาไทย ไทยไทยมาร์เก็ต ภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไทยมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ